ช่วงนี้เนี่ยมีลูกค้าเข้ามาสอบถามเยอะมาเหมือนกันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องล้อรถเราควรจะดูยังไงตัวเลขอะไรมันบ่งบอกความหมายมันคืออะไรยังไงบ้างนะครับผม วันนี้ผมก็คือจะมาบ่งบอกว่าตัวเลขแต่ละตัวเนี่ยความหมายมันคือกันยังไงบ้างนะครับผมยกตัวอย่างเลยตัวแรกเนี่ยสองห้าห้านะครับผมก็คือจะเป็นในส่วนของตัวความกว้างของหน้ายางตรงจุดนี้ถึงจุดนี้ครับผมส่วนตัวทับหกสิบเนี่ยหกสิบจะหมายถึงว่าตัวแก้มยางอะครับผมจากจุดนี้ถึงจุดนี้ครับผมก็คือแก้มยางนะครับผมส่วน อาร์ เนี่ยหมายถึงเป็นยางเรเดียนนะครับส่วน สิบแปดเนี่ยหมายถึงว่าล้อแม็กเรามีขนาดเท่าไหร่นะครับผมก็คือดูได้จากจุดนี้ ถึงจุดนี้ครับผมจะเป็นในส่วนของตัวล้อค่ะครับผมที่เราเรียกกันว่าขอบ สิบหก นิ้ว สิบเจ็ด นิ้ว สิบแปด นิ้วอะครับผมนะครับส่วนในส่วนของตัวต่อไปเนี่ยที่มันเขียนว่า หนึ่งศูนย์แปด หรือบางคันอาจจะไม่อาจจะมีเป็นเป็นตัวเลข แปดแปด เอยเจ็ดห้า เอยตรงเนี้ยมันบ่งบอกถึงอะไรก็คือจะบ่งบอกถึงเรื่องเกี่ยวกับการรับน้ำหนักบรรทุกอะครับผมส่วน หนึ่งศูนย์แปด เนี่ยจะรับน้ำหนักได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน กิโลหรือว่า หนึ่ง ตันนะครับผมยังไงเนี่ยสามารถเทียบตารางตรงนี้เนี่ยได้จากในเพจกันก็ได้ครับผมว่า หนึ่งศูนย์แปด แปดแปด ตัวเนี้ยรับน้ำหนักได้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับส่วนตัว S เนี่ยบ่งบอกหมายถึงว่าความเร็วที่ว่ายางตัวนี้เนี่ยรองรับความเร็วอยู่ได้อยู่ที่เท่าไหร่รถคันนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะเครื่องหมายตัว S ก็หมายถึงบ่งบอกว่าวิ่งได้ความเร็วประมาณ หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผมถามว่าไม่อยากให้เกินจากนี้เพราะว่ายางตัวนี้เนี่ยมันรองรับความเร็วได้อยู่ที่ประมาณเท่านี้ครับ ตัวเลขสี่ตัวเนี่ยที่ติดอยู่ตรงล้อเนี่ยจะบ่งบอกหมายถึงสัปดาห์ปียางนะครับผมรถคันนี้เนี่ยสี่หนึ่งหนึ่งแปดก็หมายถึงว่าสัปดาห์ที่สี่สิบเอ็ดเอาตรงนี้เนี่ยเอาหารสี่เลยนะครับก็คือจะตกเดือนตุลาคมปีสองพันสิบแปดนะครับผม สำหรับยางตัวนี้นะครับหากลูกค้าท่านใดมีข้อสงสัยหรือจะสอบถามการซื้อขายรถติดต่อได้ตาม ทางด้านล่างนี้นะครับผมจาก เอ็ม T2CAR ครับขอบคุณครับ